สวัสดีครับนักเรียน เรียนซ่อมรถกับครูสุขสันต์ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงกันต่อของการควบคุมเครื่องยนต์แก๊สโซลีน ควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ภาค Input นักเรียนก็ดูคลิปไปแล้ว ภาค Process กล่อง อี ซี ยู มันมีหน้าที่สั่งการก็ดูไปแล้ว ต่อไปมาดูภาค Output ครับ ที่กล่อง อี ซี ยู หรือ อี ซี เอ็ม กล่องเครื่อง Engine Control Module ตัวเดียวกันนะครับ มันส่งไปคุมอะไรบ้าง เอาไปสั่งงานครับ ควบคุมโดยการสั่งงาน สั่งงานให้โซลีนอยด์หัวฉีดทำงาน สั่งงานให้หลอดไฟติด สั่งงานให้รีเลย์ทำงาน สั่งงานให้มอเตอร์ทำงาน และสั่งงานให้ทรานซิสเตอร์ทำงาน เห็นไหมฮะ การสั่งออกไปสั่งเป็นแบบคุม ground นะครับ คุม ground คุม ground คุมด้วยสัญญาณ และก็สั่งงานออกไปด้วยสัญญาณนะครับ มาดูกันตัวแรก การทำให้โซลีนอยด์หรือหัวฉีดทำงานได้นั้น สัญญาณมันจะส่งออกไปโดยการคุมที่ ground ครับ ไฟบวกมันก็จะมารอที่หัวฉีดทั้งสี่หัวเลย เดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้วิธี wiring ช้าๆ แต่ตัวนี้เอาผังโครงสร้างว่า อี ซี ยู มันคุมอะไร เมื่อสัญญาณการฉีดโดนปล่อย มันความว่ามันก็ปล่อยให้หัวฉีดลงกาวที่ตัวมันนั่นแหละครับ ลงกาวเป็นช่วงๆ เป็นสัญญาณ เป็นพัน ก็เป็นปริมาณการฉีด ควบคุมการฉีดได้ นี่คือสัญญาณที่คุมหัวฉีด ถ้าเราไม่ได้คิดอะไรมาก เราก็วายสายเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ เส้น ให้ตรงสูบ ง่ายนิดเดียวนะครับ ตัวต่อไปนะครับ สั่งให้หลอดไฟติด อย่างเช่น หลอดไฟ check engine ไฟ service ไฟอะไรต่างๆ เนี่ย มันก็ส่งกาวออกไป โดยส่วนมากจะส่งกาวครับ กาวออกจากกล่อง อี ซี ยู ให้มันไปลงกาวที่ตัวกล่องหลอดไฟก็ติดก็ดับได้ สัญญาณเอาไปคุมรีเลย์นะครับ มันก็คุมมีทั้งบวกมีทั้งลบครับ เดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้ใน wiring ว่ากล่อง อี ซี ยู ตัวไหนคุมบวก กล่อง อี ซี ยู ตัวไหนคุมลบ ก็คือสัญญาณมันจะเอาไปคุมรีเลย์ได้ ปล่อยออกไปเป็นภาค output และออกไปควบคุมมอเตอร์ พวกมอเตอร์เดินเบา มอเตอร์ลิ้นปีกผีเสื้อ หรือมอเตอร์ต่างๆ มันคุมด้วยสัญญาณตามวงจรออกไปสองตัว แล้วมอเตอร์ก็ส่งกลับมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะได้ wiring กัน ว่ามันคุมยังไง ละเอียดอีกทีหนึ่งเจาะทีละอันละอันละอันทีละเรื่อง แต่นักเรียนก็รู้แล้วว่าสัญญาณที่ส่งออกไปควบคุมมอเตอร์ มันก็มีจากกล่อง อี ซี ยู สัญญาณที่ควบคุมทรานซิสเตอร์ครับนักเรียน ก็คือมันปล่อยออกไปสั่งจุดระเบิด คุมทรานซิสเตอร์ให้เปิดให้ปิด เป็นสัญญาณ ไอ จี ที นะครับ ถ้าเป็น Toyota นะครับ สัญญาณตัวนี้ก็จะโดนปล่อยออกจากกล่อง อี ซี ยู ไป เพราะนั้นโดยสรุปแล้วนะครับนักเรียน สัญญาณที่เอาออกไปเขาเรียกว่าภาค Output เนี่ย โดยสรุปรวมๆสัญญาณที่มันให้เอาออกไปนะครับกล่อง อี ซี ยู จะปล่อยสัญญาณไปควบคุมเป็นภาค output คือควบคุม solenoid พวกหัวฉีด พวก solenoid ปิดเปิดนะครับ แล้วก็ควบคุมการติดดับของหลอด service ต่างๆ หลอด engine ต่างๆ ควบคุมรีเลย์ควบคุมมอเตอร์ และควบคุมทรานซิสเตอร์ แต่ว่าจะคุมบวกคุมลบยังไง นักเรียนต้องเข้าใจว่าการควบคุมบวกควบคุมลบไฟฟ้ามันคุมได้ทั้งบวกทั้งลบครับ อ่ะ มาดูนะครับ ตัวสัญญาณหลักๆ ที่บอกว่ามี ห้า สัญญาณเอาไปควบคุมนั้นเป็นภาค output นั้นนะครับ มันจะเป็นการควบคุมมีทั้งบวกทั้งลบ ควบคุมไฟบวกยกตัวอย่างเช่น นี่กล่องเครื่องครับ ไฟบวกมันจะวิ่งเข้ามาในระบบของมัน เอาไปคุมตัวนี้เป็นรีเลย์ครับ เห็นไหมฮะ เป็นรีเลย์หรือเป็นขดลวดคุมบวก เมื่อสัญญาณในข้างในของตัวกล่องเครื่องมันรับรู้มันประมวลผลเสร็จมันสั่งคุมบวกก็คือมันปล่อยให้บวกวิ่งไป เพราะด้านหนึ่งของอุปกรณ์มันลงลบ มันก็ปล่อยไฟบวกไปครับ นี่เขาเรียกว่าคุมบวก คุมบวกมองอะไรมองที่อุปกรณ์นะครับนักเรียนอย่าไปมองที่ตัวมันมาก อุปกรณ์ถ้ามันลบเข้ามันต้องการไฟบวก ก็แสดงว่าไอ้คนที่ควบคุมมันเนี่ยมันส่งไฟบวกไปคุม นี่คุมบวกครับ อุปกรณ์ที่คุมบวกก็มีเยอะแยะครับนักเรียน ควบคุมรีเลย์สตาร์ทอย่างเช่นตัวเนี้ยเอาไปคุมรีเลย์บางวงจรนะครับ อย่างเช่นวงจรสตาร์ทตัวนี้เห็นไหมฮะ ขดลวดของรีเลย์สตาร์ทมันลงกาวอยู่ เมื่อสตาร์ทก็ยังเงียบ เพราะ อี ซี ยู ไม่ปล่อยไฟ อี ซี ยู ปล่อยไฟอะไรไปครับ ปื๊ดปื๊ดปล่อยไฟบวกจากตัวมัน ทำไมครูต้องรู้ว่าเป็นไฟบวก ก็นี่อุปกรณ์ที่มันต่อมามันมันลบมันรออยู่ครับ มันจะทำงานได้มันต้องรอบวก เพราะฉะนั้นการคุมมันก็ต้องเป็นคุมด้านบวก เห็นไหมฮะ ต่อไปการคุม ground ครับ ที่บอกว่าคุมลบ เมื่อลบมันลงกาว การควบคุมหลักๆ เขาก็เลยเรียกชื่อมันว่าคุม ground ครับ เพราะฉะนั้นกาวกับลบให้เป็นตัวเดียวกัน ในขณะที่ในวงจรควบคุม เราก็เลยใช้คำว่าการควบคุม ground การควบคุมกาวหรือควบคุมลบ เดี๋ยวกูจะใช้คำว่า ground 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 ไม่ใช่คำว่าลบแล้วนะ ลบคือขั้วลบแบตเตอรี่ครับ กาวก็คือกาวนะครับ แต่มันต่อถึงกับขั้วลบแบตเตอรี่ กาวคือต่อกับขั้วลบแบตเตอรี่ ตัวลงตัวถังของรถคือกาวลบ ต่อไปนี้ครูจะใช้คำว่าลบคือลบแบตเตอรี่ กาวก็คือตัวถังรถแล้วมันต่อถึงขั้วลบแบตเตอรี่ การคุมกาวนั้นมันก็จะสั่งให้ solenoid หรืออุปกรณ์ทำงาน โดยการปล่อย ground ครับ โดยมีไฟบวกมารอที่อุปกรณ์ เป็น solenoid หรือหัวฉีด แต่มันจะทำงานได้ทรานซิสเตอร์ใน อี ซี เอ็ม หรือกล่องเครื่องเนี่ย มันจะคุมกาว ปล่อยให้ลงกาวตึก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 ตามสัญญาณที่มันควบคุม เรียกว่าคุมกาว ต่างจากคุมบวกครับ คุมบวก เห็นไหมฮะ คุมบวกกาวมันจะมารอที่อุปกรณ์ แล้ว อี ซี ยู ปล่อยบวกไปเรียกว่าคุมไฟบวก ส่วนคุมกาว อี ซี ยู จะปล่อยให้ลงกาวที่ตัวมัน โดยมีไฟบวกเข้าที่อุปกรณ์ คุมไฟมีกูอยู่สองทางครับ คุมกาวกับคุมบวก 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 ทีนี้หลักการของการคุมกาวก็มีหลายอย่าง อย่างเช่นรีเลย์ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ ที่ว่ามันโดนการคุมด้วยอะไรนะครับ ตอนนี้ตัวอย่างการคุมกาวนะครับ อี ซี เอ็ม เห็นไหมฮะเขาเขียนว่า to อี ซี เอ็ม รีเลย์ตัวนี้จะทำงานได้ อี ซี เอ็ม ก็ต้องปล่อยกาวมานะครับ เมื่อปล่อยกาวมาระบบมันถึงจะทำงานหมด แค่ไฟนี้เส้นเดียวคำว่า to อี ซี เอ็ม เดี๋ยวนักเรียนจะค่อยศึกษาวงจรไปทีละนิดละนิดนะครับ วงจรนั้นมันซับซ้อนไหมไม่ซับซ้อนครับ ถ้าเราค่อยๆหมั่นศึกษาหมั่นดูนะครับ แต่ wiring เนี่ยมันต้องผ่านการอ่านวงจรเป็นมาแล้ว แต่ครูก็พยายามจะอธิบายให้นักเรียนเข้าใจเป็นพื้นฐานเบื้องต้นก่อน ถ้ายังไม่ได้เรียนวิชาไฟฟ้ายานยนต์มา นักเรียนต้องกลับไปอ่าน wiring ให้คล่องก่อนนะครับ แต่ทีนี้ครูพยายามจะอธิบายให้เข้าใจช้าๆว่ามันทำงานยังไง ตอนนี้เป็นตัวอย่างการคุมกาวนะครับ แล้ววงจรที่สำคัญต้องจำไว้ก่อนที่จะ wiring สายไฟคือหน้านี้ครับ เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นการ wiring สายไฟเข้ากล่องการวัดสวิตช์ว่ามันทำงานยังไงก่อนนะครับ เพราะต้องต่อตั้งแต่วงจรแรก ๆเลยนะครับ เมื่อรู้กล่องแล้วนะครับ เดี๋ยวครูก็จะอธิบายอีกทีหนึ่งในภาคเป็นวิดีโอจำไว้เลยนะฮะกาวหลักของเครื่องยนต์คือ อี หนึ่ง อี ศูนย์ หนึ่ง อี ศูนย์ สอง ทุก E ครับ อี ศูนย์ สาม อี ศูนย์ สี่ อี ศูนย์ ห้า ยกเว้นกาวเซนเซอร์คือ อี สอง นะครับ ยกเว้นตัวนี้คือ อี สอง คือกาวเซนเซอร์จำชื่อมันให้ดี กระแสที่ผ่านจากสวิตช์กุญแจในตำแหน่ง on ก็คือเมื่อเปิดสวิตช์แล้วต้องมีไฟมามันชื่อว่า ไอ จี ครับ กระแสตรงเรียกว่าแบตหรือบวก บี เอ็ม สองอัน ไฟที่จ่ายเข้ากล่อง อี ซี ยู มี B บวก B บวกหนึ่ง B บวกสอง หรือบวก B บวก บี หนึ่ง หรือบวก บี สอง และแรงไฟ ห้า โวลต์คือ วี ซี ครับจำศัพท์นี้ให้ดีให้แม่น กาวหลักของเครื่องยนต์ อี หนึ่ง อี ศูนย์ หนึ่ง อี ศูนย์ สอง อี ศูนย์ สาม อี ศูนย์ สี่ แล้วแต่มันจะ E ยกเว้น อี สอง ครับ ไม่มีศูนย์นำหน้านะ นี่คือกาวเซ็นเซอร์ ไฟเปิดสวิตช์เมื่อเปิดสวิตช์ไฟต้องมาก็คือ ไอ จี ไฟตรงคือแบตกับบวก บี เอ็ม ไฟที่จ่ายเข้ากล่องหลังรีเลย์รีเลย์ต้องทำงานก่อนคือบวก B บวก บี หนึ่ง บวก บี สอง และแรงเคลื่อนที่จ่าย ห้า โวลต์ออกจากกล่องครับ มันไม่ได้จ่ายเข้ากล่องนะ กล่องเนี่ยมันเช็คได้ง่ายๆ เดี๋ยวจะมีกระบวนการเช็ค ห้า โวลต์ วี ซี เนี่ยออกจากกล่องครับ ไม่ได้ไฟเข้ากล่องครับ ไฟออกจากกล่องเลย วงจรที่สำคัญเช่นนั้นนะครับ กาวของระบบเห็นไหมฮะ ที่ว่าเป็น E ทุก E อี สอง มันก็จะวิ่งเข้ามาเป็นกาวของเซ็นเซอร์ มันก็จะต่ออยู่ข้างในนี่แหละ อันนี้คือกาวทุกกาวมันก็รวมกัน เข้ากล่อง มาจากขั้วลบแบตเตอรี่ตรงเนี้ย กาวตัวเนี้ยคือขั้วลบแบตเตอรี่หรือโครงรถตัวเดียวกัน ส่วนกาวที่ตัวนี้เป็นกาวของเซ็นเซอร์มันจะแยกไว้ ในวงจรควบคุมไม่ได้เอารวมกันนะครับ นี่ตัวอย่างของกาวบางครั้งของกล่อง อี ซี ยู นะครับ ก็คือตัวนี้สำคัญทำไมครูเน้น เวลา wiring ครูจะให้จ้ำกาวทุกอันเข้ารวมกันก่อนนะครับ กาวมันก็จะวิ่งเข้าวิ่งเข้าวิ่งเข้าตามขั้วตัวอย่างกาวนะครับ แล้วก็จะมีกาวเซ็นเซอร์ของมัน กาวทุกตัวเราจะให้รวมกัน เดี๋ยวจะมีวิธีการไล่ wiring ต่อไปนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของกาว อี สอง นะครับ กาว อี สอง ก็คือมันมาจากตัว ตัวนี่ฮะกล่อง อี ซี เอ็ม เป็นคนปล่อยกาวมา ไม่ได้เป็นกาวจากโครงรถ เพราะฉะนั้นกาว อี หนึ่ง อี ศูนย์ หนึ่ง อี ศูนย์ สอง อี ศูนย์ สาม อี ศูนย์ สี่ ไม่ใช่ อี สอง นะครับ อี สอง เป็นกาวของเซ็นเซอร์นะครับ อย่าสับสนนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันในภาค wiring ตอนนี้ภาคทฤษฎีต้นๆ เสร็จแล้วว่าเครื่องยนต์มันควบคุมด้วยสัญญาณอะไร ทีนี้เวลา wiring ครูก็จะค่อยเพิ่มทีละวงจร ค่อยแนะนำเซ็นเซอร์ทีละตัวที่เราจะเอาใส่ไปช้าๆนักเรียน เข้าใจบนหัวงานนิดหน่อย เรียนทฤษฎีหัวงาน สิบ กว่านาที พอเข้าใจเสร็จเดี๋ยวก็ไป wiring ก็ไป wiring ไม่ใช่เรื่องยากครับ เรียนได้ทุกที่ แม้นั่งขี้ก็เรียนได้ครับ